เฮียฟ้า
ตะกี้เลย
สวัสดีเช้านี้ที่อุบลค่ะ
ค่ะ
ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน
นี่นะคะ
ป๊าดอาหารการกินครับ
นี่อาหารการกินในบักหลายแต่ว่านี่
เรามากินข้าวที่คลินิกนะคะ
อีหยังคือได้เฮ็ดกินผู้เดียว
อันนี้ของแจ็คกี้คนเดียวค่ะแจ็คกี้ทำไข่ดาวโอ๊ยแต่
ไปยังคือว่ามาทานกินให้หมูกินน้ำแน่
ผิดหวังผิดหวังมากเลยมันแตก
อ๋อ
แล้วมันสุก
อ๋อให้ยาหยีก็ได้นะถ้ามันผิดหวังน่ะ
ไม่เป็นไรยายหยีไปกินนู่นเลยนู่นนู่นเห็นไหมนู่น
คุณน่ะโอ้ยหลากหลาย
ซุปเปอร์ตีนไก่
หลากหลายอย่าง
ปลาทูแหนม
คุณน่ะ
ผัดบักแตง
อืม
แกงกะเหรียง
เกลือ อืม
แกงหน่อไม้ส้มผักเสี้ยน
หลายอีหลี อันที่ยาหยีชอบก็คือยาหยีชอบกินอันนี้
ผัดขิงเนี่ยผัดขิง
เออเมียนจะดอกเธอจืดชืดไปแต่กินกันสั้นนี่แหละแล้วแล้วก็ผัดขิงนะคะ
ผัดแตง คือ ใส่ใส่
แล้วก็อันนี้คือหลนเต้าเจี้ยวนะคะ
หมูโอ้ยจักบอกสวนกันเนาะอุยุอันยะ
ไปนั่งกับพี่โบ๊ทเลย
เออก็สวนกันกับตัวอยู่แก้วบองในกล่องคอมค่ะ
นี่ไงมาแล้วค่ะ
เออ
เออ
เกมบอลมา
โอ้ย แนวกินหลายแห้งครับพี่น้องค่ะ
อืมหอนกันเด้อ
นั่ง
เกมบอลมันก็อาบน้ำเนาะอืมเพิ่นอาบน้ำก็สิหอมห่วยห่วยเนี่ยเพิ่นนอน
หอนกับเจมบอล
เขาพ่อกับเขาอีกเด้อ
กอดกันมันก็ต้องอาบน้ำธรรมดาล่ะ
เกมบอลเพื่อนแม่ก็กินของ
เขานอนก็เอาเอาในเวลากินข้าวเฮาพี่น้องเบิ่งเนี่ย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 น่ากิน
จะว่าอหย่าง
พี่น้องมากินเขาเด้อ
ข้าวข่อยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยคนละหมอง
เอาวะต้องขอโทษแต่ลายคนละมอง
ขอบคุณเอ่อ คุณหมอนะคะ
เอาคือเรากินแล้ว
วันนี้เรานอนบ้านคุณหมอนะคะ เออเออ
โอ้ยอะ
เออเอากินหลาย
จะมันเป็นแบบกินสารเขาเนาะ
ขอบคุณแม่กินแล้วก็หมอพร้าวนะคะ
ๆอืม
คุณหมอทำไมไอเถอะนะคะ
อันนี้แซ่บก็มู
คุณหมอ
คุณหมอไม่ได้นอนหลายวันค่ะเรียกแต่ไข้หลาย
อืม ว้ายงั้นฉันก็ไม่นอนค่ะวันนี้ไปเอามา
แมวขามาติ
เออ เลิศมาด้วยครับพี่น้องกินข้าวน้ำกัน มือแรกเนี่ยก็สิถือเลขเล่าให้สิขอโชคให้วัน
ไปไปไป ใครบ่เรากินละ
มานะคะกับข้าวแซ่บบ่ละโมด
อุ้ยมีผักด้วย
กินละหลายๆเด้อ
ไอ้ก็ไม่ดีปากอยู่
อืมแดกหลายๆพาหัวใจลงไป
ไอ้อยู่
มันมีความคิดความอ่าน อืม
เอียงล่ะ
เอาคนละบิง
อืม
อืมคนละบีบอืมคนละปี
อยู่นี่ว่าคุยมัน
แซ่บบ่ละเว้ย
คนละบิงก้นนะ
อืม
แซ่บบ่หม่ำนั่นฉันทำเพื่อเธอได้นั่น
อุ้ยน่ารักเวอร์
กูซื้อไม่กินแต่เมื่อวานนี่ก็บ่ไปกินน้ำกู
อุ้ยอันนี้ต้นมือวานติ
คนละเจ้าแซ่บซิมแล้ว
เมื่อคืนค่ะคนละเจ้านะคะ อร่อยนะคะ มากินข้าวก่อนนอนกันค่ะ เรานอนอยู่ที่นี่นะคะกินข้าวนะคะรับประทานข้าวกับคู่รักYB
อันนี้คืออะไรครับ
ค่ะอุ้ยใส่แว่นตาเหมือนกันเลยอาบน้ำเหมือนกันด้วยหอมด้วย เมื่อกี้นี่บ่เห็นสองคน เอ้าอย่ายีกับเกมบอลอาบน้ำน้ำกันตีพะนะ
ใส่แว่นตาเหมือนกัน เขาตาบ่ดีเนาะ
เขาอาบคนละห้อง
ห้องน้ำมีสองห้องเลย
เออเออก็นั่นแหละ
แต่ว่ามันสอดหากันได้
ห้องเดียวกันแล้วเขากันไว้ซื้อ
แจ๊กกี้ อ๋อมันสอดกันตีมันสอดหากันได้บ่
บ่แมนเขากันมีประตูลับ
ว้า
คนละห้องแต่ว่ามันหลังคาเดียวกัน
นี่เป็นแต่แสบแท้
เออแมนอยู่น่าจะแมนก็เป็นไปได้เอามากินข้าวสักก่อนครับพี่น้องค่ะจะพักผ่อนนะคะมากินข้าวกันนะ
อืมแซ่บ
แม่คิดพัน
คะ